อะตรุ มาครับ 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 พี่น้องอา ต้มส้มป๋าหลิม ใส่ยอดบะขามครับผม ป๋าหลิมนะครับ ภาคกลางก็ฮ้องว่าปลาช่อนนะครับ หรืออีสานก็ฮ้องปลาคอนะครับเนาะ วันนี้ผมจะต้มใส่นี่แหละครับ ยอดบะขามอ่อนเนาะ แล้วก็ใส่น้ำบะขูด ใส่บะขามอ่อนด้วยครับ ตรึ๊ด สุดยอดแหมแล้ว กับแกล้มนะครับเนาะ เอาน้ำใส่หม้อ ต้มรอให้มันร้อนเลยครับ ข่า จะไคร้ หอมแดงหรือว่าหอมแขกนะครับ หอมเตียม พริกขี้หนูนะครับ พริกแดงเนาะ แล้วก็ซุปก้อนครับ เตรียมไว้เรียบร้อยครับผม น้ำที่ต้มไว้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เครื่องที่ผมแนะนำไว้เอาใส่ลงไปเลยครับ ต้มให้เครื่องสมุนไพรหอมๆ รอไว้เลยเนาะ มา เดี๋ยวจัดการกับปลาหลิมต่อครับผม ปลาหลิมกกแล้วก็เอาไปล้างเนาะ ล้างสักสามสี่น้ำครับ น้ำมาได้นะ ขาวจั๊วะครับนี่ กกปลาหลิมเรียบร้อยนะฮะ เครื่องสมุนไพรที่เรามาต้มไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เดือดเหมาะ เดือดงามครับผม เดี๋ยวเราปรุงรสเนาะ ขออนุญาตนะครับ สถานที่ถ่ายทำมันใหม่เนาะครับเนาะ <laughs> มือเดียวครับผม นี่เป็นชูรสครับผม ตามชอบเนาะ ประมาณนี้ เกลือป่นเหี่ยสักน้อยนะครับ ต้องใส่หนักเนอะ ซุปก้อนสามก้อนละ ถ้าจะนัวแล้วเนาะ แล้วก็บะขามดิบนะครับ บะขามอ่อนเหี่ยสักน้อยครับ ใส่ไปเลย หอมข่า หอมจะไคร้ขนาดครับ เก็บใบบะขูดไปใส่เหี่ยสักแปดเก้าใบเนาะ เก็บกันสดๆนะครับ ใบบะขูดก็ล้างเรียบร้อยครับ เอาเนอะ ผมจิ้มรสพอละ อืม จับเหมาะขนาดครับผม แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ส้มแต่นะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ปลาหลิมที่เราจัดการไว้ลงไปเลยครับ แกงผักแกงปลาบ่ต้องแกงมื้อนะครับ หมวกมันแตกงูแตกง่านี่เราใส่ผักเลยครับนี่ อู้ หอม นี่ครับ จิ้นมันเริ่มแตกงูแตกงาแล้วนี่ อ๋อละ จากนั้นผมจะใส่ยอดบะขามอ่อนนะครับ ใบบะขูดฉีกเนาะ ต้นหอมครับ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันอีกสักน้อย เพิ่มความส้มครับผม ส้มบะขูด สักเกิงปอเนอะ เดี๋ยวมันจะส้มล่ำครับ เรามีถึงสามส้มเนาะ อ่า ประมาณนี้ โอ้ย หอม ตบใต้ก็พริกแห้งคั่วครับ พริกคั่วนะครับเนาะ อู้ สุดยอดแล้วครับนี่ อืม พี่น้องนะครับผม คนใต้กำไดเนาะ เดี๋ยวปามจะแหลวครับ เอาตักเสิร์ฟกันเลยบ่ ดู อีกา ปะ ตักเสิร์ฟกันเตอะผมว่านะ เอานะครับ พี่น้องนะว่าจะจิ้มให้พอนะ แต่ว่ามันค่ำไปแล้วเนาะ เฮ้ย แสงมันบ่พอครับผม หน้าผมดำหมดอะ ผมลองถ่ายพอกี้เนาะ ขอสุมาอภัยด้วยครับ สถานที่มันใหม่นะครับเนาะ แต่ว่านี่ก็คือขนาดเนี้ยดู อยู่ตรงปื้นครับ พลิกดู เอาสำหรับที่นี่ผมว่า จบไปที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าแก้ตัวใหม่ครับ ไม่เนี่ยเจ้าเจ้าเนาะ วันนี้มันค่ำไม่เห็นแล้วครับ แสงมันบ่พอเนาะ สักโบกครับ อู้ฮ้อน เอาครับ ยกเข้ามาในบ้านไปแล้วครับผม นี่พอหอมกำอ่ะ <laughs> อืม เหมาะกะ ในบ้านมีคนจิ้มแล้วนะครับ ตีแก้มท่านขวดท่านมาใจอันนี้นะ ไม่ใช่โฆษณานะครับกำลังจะกินจิ้มแจ่วนะครับ
อืมเหมาะเหมาะเหมาะ
ผมได้สักคาเดียวเนาะ
เนื้อขาวเนี่ยเหมาะ
เดี๋ยวค่อยไปขายกันครับผม พอละ คลิปนี้เงา มืดค่ำครับผม ขอบคุณครับ